ท่านผู้ชมครับณขณะนี้มีรายงานว่าเกิดเหตุท่อน้ำมันดิบใต้ทะเลเนี่ยนะครับรั่วไหลหลังจากตรวจพบบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกเนี่ยหรือจุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนซึ่งตั้งอยู่ในอุตสาหกรรมมาบตาพุดในอำเภอเมืองระยอง บริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนเขาชี้แจงว่าณขณะนี้เนี่ยบริษัทกำลังระดมทีมนะเพื่อควบคุมสถานการณ์ตามแผนรับมือฉุกเฉินพร้อมทั้งยุติกิจกรรมต่างๆนะในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงตามขั้นตอนความปลอดภัยพร้อมทั้งแจ้งหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิเช่นชุมชนศูนย์เฝ้าระวังและควบคุมสิ่งแวดล้อมศูนย์บัญชาการการตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและก็กลุ่มบริษัทใกล้เคียงและก็แจ้งไปที่กรมควบคุมมลพิษเขาบอกว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้รับการประสานงานจากบริษัท ว่าเหตุเกิดเนี่ยเกิดเวลาประมาณสักเที่ยงคืน10 นาทีของค่ำคืนคืนวันที่26 มกราคมมีน้ำมันดิบรั่วไหลเนี่ยประมาณสัก 400,000 ลิตรจากท่อใต้ทะเลของทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลบริเวณมาบตาพุดจุดเกิดเหตุคือบริเวณทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลละติจูดที่12องศา 29.3 ลิบดาเหนือลองติจูดที่101องศา 11.76 ลิบดาตะวันออกคือตรงไหนผมไม่รู้นะผมก็อ่านตามข่าวเลยท่านผู้ชมนะครับกรมควบคุมมลพิษได้ใช้แบบจำลอง Oil Map แสดงให้เห็นว่ากลุ่มน้ำมันดังกล่าวเนี่ยอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งทะเลบริเวณหาดแม่รำพึง จนถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดในวันที่ 28 มกราคมนี้เวลาประมาณสัก 5 โมงเย็นนะก็จะเข้ามาประมาณสัก 180,000 ลิตรท่านผู้ชมนะฮะเอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบข่าวข้อมูลกันอันนี้ถามด้วยความไม่รู้นะถ้าน้ำมันดิบมันปนเปื้อนในทะเลอย่างเงี้ยแล้วสัตว์ทะเลล่ะมันจะเป็นอย่างไรแล้วอาหารทะเลอ่ะมันจะแพงขึ้นหรือไม่ท่านผู้รู้ช่วยตอบผมทีนะผมอยากรู้หรือท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้เราจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรหรือคนในพื้นที่จังหวัดระยองเนี่ยในมาบตาพุดเนี่ยร่วมกันบอกเล่า90หน่อยว่าสถานการณ์ตอนนี้ตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้างขอบคุณครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการตามนี้เลยครับ